สวัสดีจ้ามาพบกันในป่าเห็ดจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้เราเดินทางไปหาแม่ย่านะคะพาแม่ย่าเข้าโรงพยาบาลคุณเลมโบ้บอกว่าจะแวะป่าเห็ดก่อนไหมแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านแม่ย่าจ้ะบนบรรยากาศฝนฟ้ากำลังตกนะพี่น้องเดี๋ยวมาฟินๆไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้เราจะพาพี่น้องเก็บเห็ดได้หรือเปล่านะคะเป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ ตามมาเลยจ้าจุดนี้เราจะ ได้เจอทุกครั้งถ้าเห็ดเขาขึ้นมา อ่า ชุ่มนะ นี่เจอแล้วเห็นไหมใช่ไหม เออใช่ใช่จริงด้วยพี่น้อง โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ค่ะ ดอกแรกดอกแรกอือหือ งามงามงาม ตรงนี้ก็คือป่าข้างบ้านนั่นแหละ เนี่ยค่ะ บ้านของคุณทอมมี่นะคะที่เรามาจัดงานวันเกิดนะคะ คุณเลมโบ้ขยับรถไป จอดด้านหน้านะคะหอมก็เดินวนในป่าเหมือนเดิมจ้ะ นู่นจ้ะเห็นดากแวบๆพี่โบจ้ะ บรรยากาศฟินมากจ้า ใส่เสื้อกันฝนมาเรียบร้อยนะพี่น้องไม่ต้องห่วงจ้ะ นักล่าเห็ดเขาก็จะ ทนได้กับทุกบรรยากาศแหละ <laughs> อ่ะ เจอไหมเจอไหม มามาดูดีกว่า ที่ไม่มาเนาะเพราะว่าเห็ด เขามาเร็วไปเร็วจ้ะ อันนี้ก็ ฝนตกทุกวันจ้ะ เมื่อมีคนคอยเราก็จะขึ้นไปภูเขาน้อยๆจ้ะ ตรงนี้เราก็เคยเก็บอยู่ นี่ไงพี่น้องจ๋าโอ้ย ตาย น่ารักจังเลยลูกดูสิ มามามา เอาเข้าตะกร้าไว้ก่อนนะคะ โอ้ยพี่น้องดูค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเก่าลักนะคะ โอ้มางามมากเลยลูก โอ้ อะ เก็บลงตะกร้าไว้ก่อนนะคะ ข้ามยังไง ข้ามยังไงคะ เป็นนางพรานก็ บ่ต้องย่านจ้ะ ฝนตกใส่กล้องค่ะพี่น้อง โอ้ยกล้องหมุนติ้วๆเลย นี่เจอแล้วจ้ะ โอ้ย เปื่อยได้ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ รีบกับสภาพดินฟ้าอากาศอันนี้มีน้องทากอ่ะกินไปก่อนลูก ฝนก็ตกพ่อก็รอตรงนี้นะคะ กล้องมัวแล้วค่ะ นี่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 เห็ดผึ้ง อ่าเห็ดผึ้ง อะไรนะ เอ่อเห็ดผึ้งหมวกหมวกแดงจ้ะ แก่แล้วนะคะไว้นี่แหละ ดู โห มาจ้ะ เดี๋ยวค่อยดูแลบ้านเรา โห สวยมากสวยมาก เห็ดผึ้งเลือดนะคะโห อวบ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 มากอวบมาก ป้าติโท ป้าติโท ให้ไปเลี้ยวรถกลับจ้า ดูค่ะบรรยากาศ วันนี้เก็บเห็ดแบบว่าเหมือนช้างตกมัน เร่งรีบมากเพราะว่าเราอยากจะ เดินหลายๆป่าก่อนที่จะถึงเวลา ยิงตรงไปหาแม่ย่าจ้ะ อืม กำลังโทรคำเลย คุณเรมโบ้แวะมาบอกว่า ใกล้จะได้เวลา ยิงตรงไปหาย่าแล้วนะครับ บอกคุณเรมโบ้บอก ฮู้ ขอเก็บก่อน สวยๆนะคะงามๆหน่อย เอา ดูพี่น้องแกอะเอาขาเอาขานี่ด้วยนี่ด้วย โอ้ ตายเห็ดเน่าหมดแล้วพี่น้องแก เอาไว้นี่แหละมาไม่ทันมาไม่ทัน จากตอนนี้เราก็เดินทางลัดเลาะไหล่เขา เพื่อจะไปหาแม่ย่านะคะตามที่บอกเอาไว้ว่า ต้องพาแม่ย่าไปหาคุณหมอค่ะ คุณเลมโบ้บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพามาใหม่ เพราะว่าวันนี้เรา เอ่อหาไม่ได้เต็มที่จ้ะ วิ่งลุกลี้ลุกลน <laughs> เพื่อที่จะ ได้เห็ดค่ะเพราะว่าเขาก็เริ่มเน่านะคะ ฝนฟ้าตกจ้ะ จะก็เดินทางไปพร้อมๆกันนะคะเก็บภาพบรรยากาศ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีให้พี่น้องได้ชมด้วยเนาะ จากแถวนี้ก็จะเป็นบุญเดนะคะเป็นฟาร์มเลี้ยงม้าเลี้ยงสัตว์ เรากำลังเดินทางไป ถนนสายกลางนะคะ อย่า อ Jättefin.
Där Tobbe Sami gått skola.
อ๋อ คุณเลมโบบอกว่าโรงเรียนของทบเบซามิตอนเป็นเด็ก แล้วก็ให้ดู เลิวหรือว่าใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ต้นเมเปิลนะคะพี่น้อง ที่นี่เขาเรียกว่าเลินนะ ยอดอ่อนๆ คนไทยเขาพาเรียกผักกุ่ม เก็บลวกไว้จิ้มน้ำพริกจ้ะ โอ้ย เพราะว่าความหนาวนะพี่น้อง ความหนาวมันทำ ทำให้ใบไม้เปลี่ยนสีจ้ะ จ้ะนี่ก็เป็นต้นสนนะคะ ราชินี ต้นไม้ในเมืองหนาวที่ เขาไม่เปลี่ยนสีไม่ผลัดใบนะคะ แต่ถ้าเหมือนต้นสนที่เขาผลัดใบนั่นก็คือ อต้นรักนะคะ รัก ใบเหลืองๆเล็กๆนั่นก็คือ björk นะคะ Bok, ek, tall många olika
Rönn.
ฮะ
Ja, rönn.
Lönn ก็
Rönn.
เมเปิล
Här, rönn. Rönnbär.
Rönnbär <laughs> โอ้อ่า Fantastiskt fin สวยสวย มาถึงหน้าบ้าน สวยเข้าบ้านคุณย่าแล้ว ใบเรือนสวยมาก คุณเลมโบ้ค่อยๆขับรถ ให้เก็บภาพมาฝาก เอฟ ซี นะคะ Tack så mycket älskling.
Varsågod.
Jättefin. โอ้ยว้าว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 
Mm.
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ถอยหลังไปรับแม่ย่านะคะ อย่าพี่น้อง เดี๋ยวจะเปลี่ยนกางเกงกับบูทนะคะ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็จะใส่ชุดใหม่นี่แหละ <laughs> ชุดที่ซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ ตอนนี้มาถึงบ้านแม่ย่าแล้วจ้ะ ขอแต่งตัวก่อนเด้อ
De har ju små.
พาคุณย่ามาโรงพยาบาลจ้าหนุนคุณย่าเดินนำหน้าไปแล้วค่ะ ลูกชายคุณย่าเดินตามหลังไป ประคองย่าก่อน นี่นะคะ โรงพยาบาลจ้ะ
Gör du det?
ในห้องจ้ะพี่น้อง ในห้องรอ โหดูค่ะนี่ ห้องรอห้องรอ ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดินออกโรงพยาบาล เดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งต่อ ดอกไม้หน้าโรงพยาบาลสวยมากจ้า ให้คุณย่าเดินนำหน้าเพื่อจะเก็บภาพนะคะ ปกติหอมจะประคองคุณย่าไปด้วยนะ พี่น้องถ้าหอมไม่มาแล้วจะยังไง ดูลูกชายคุณย่าเดินตุปัตตุเปไปนู่น อ่ะ วิ่งตามคุณย่าก่อนนะคะ เออแกงแซวคุณย่าบอกว่า มุสันเดนนาลิงอน
Ja, där är lingon, ja.
<laughs> ลิงอน
Nej, det heter bärbevis.
กล้องวันหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเป็น
Bärbevis heter det.
กล้องที่ซ่อนอยู่ในอก
Det är
ไม่มีใครเห็น เก็บภาพได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ
förädlade.
ไม่ได้เอากล้องออกมาโชว์หรูนะคะ <laughs> โชว์หลา ไม่ใช่โชว์หรู มันจะซ่อนอยู่ในย่ามจ้ะผลการตรวจไม่เป็นอะไรนะคะ คุณย่าบอกนะคะ
Jag bara tänkte nu om du har tagit sånt så det inte bragar loss direkt. <laughs>
Ja. <laughs>
ออกจากป่าแล้วก็มาชมในเมืองบ้างเนาะ ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
Det får ju bli fullt först. Det här är ju alldeles tomt ju.
วันก่อนมาโรงพยาบาลนี้แหละ แต่เกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ วันนี้เกี่ยวกับลำไส้จากคุณย่าก็จะพาไปช้อปปิ้ง
Mm.
Björk, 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 björk.
Ja.
Det är björk. Ja, en åtta, vad är det?
Mm.
Ja, sorry.
ตอนนี้คุณเลมโบ้พามาแวะห้างเบี้ยนทิมมานะคะเพื่อที่จะพาคุณย่ามาทานไส้กรอกทานอาหารก่อนจะทานยาจ้ะ
Oj. Ja, det är brått.
นี่นะคะ เบี้ยนทิมมา มาแล้วจ้า จานซ้ายของผักกาดหอมนะคะ เป็นมันฝรั่งบดแล้วก็ไส้กรอก
Ja.
นี่ของคุณเลมโบ้แตงกวาบดด้วยนะคะ ของคุณย่านี้อ่ะยันปะ
Ja, men sånt hade inte jag.
Vadå?
ช่วยแม่ย่าก่อน
Fick gurka?
Ja, vill du ha?
Mm. Nej, nej.
Ja, du kan ta det vid bordet.
Ja.
เดี๋ยวปะคุณย่าอยากได้แตงกวา
Ja.
Mm. Nej.
คุณเลมโบ้แบ่งแตงกวาบดหรือว่าลูกกะลูกกะบดตะบดต้มบุตตะ
Bottomgurka.
บดต้มกุกกะ
Bostongurka. Mm.
<laughs> พูดผิด แบ่งให้คุณย่าค่ะ
Mm.
มาทานด้วยกันพี่น้อง
Om det är lite så är man hungrig. Fan.
Ja, det är ju sagt det att
มัน ฝรั่งบดค่ะ
äter man innan man,
โพทติส มูส
innan man kör och handlar så handlar inte så mycket.
Mm.
Så är det ju.
Mm.
อร่อยมาก เยตติก็ดันสกิง
Mm.
Det var bra.
Ja, jättebra.
Jag tänkte mest på det. Det är inte så kul om man inte har ätit på hela dagen.
อืม
Nej, jag var inte igår heller.
Mm. Nej, det är det.
ขึ้นรถขึ้นรถ พ่อมาซื้ออาหารให้กับเจ้าคิเลค่ะ คิเลเมียวมิ
Tagit läge.
อืม ฟักทองฮาโลวีน
Var är han?
พุ่มป่านะคะ กิโลละยี่สิบ ยี่สิบสามโคน แบบนี้ค่ะ ที่คุณย่าชอบทานนะ เป็นอาหารที่สำเร็จแล้วแบบเนี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวเป็นผัดเปรี้ยวหวานเป็นมักกะโรนีค่ะ แบบเนี้ยค่ะ คุณย่าจะทานอาหารสำเร็จแบบนี้นะคะ สะดวกสบาย อันนี้คุณเรมโบ้ทำบ่อยค่ะ คูรี่สต็อกคานอป ข้าวกับ เอ่อ ไส้กรอกแล้วก็ผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิจวัตรประจำวัน <laughs> ทุกครั้งที่เจอกันหาคุณหาหมอแล้วก็ช้อปปิ้งค่ะ
Ja, inte lätt. Det är ju synd om Henrik också.
Mm.
Men han, han gör ju allt för dem.
Ja, ja, det är klart.
Så jag såg dem i de morse när de gick ju.
Mm.
Halv sju.
Mm.
Ja. Har du ätit upp din skånk?
Skål.
นูโทเกตมุซัน
Ja.
บอกคุณแม่
Pågatåget.
โทเกตโทเกต คือรถไฟค่ะหนูรถไฟ
Det är det de vill att vi ska aga med nu, vi pensionärer.
โอ้ รถไฟ รถไฟสีน้ำเงินน้ำเงิน
Det har jag inte tänkt att göra.
อ่ะม่วงๆเนาะ เข้าเขตหมู่บ้านของ
Ja.
แม่ย่าที่แม่ย่าอาศัยอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรางรถไฟพี่น้องจ๋าโอ้ยสีสันสดใสมากเลย วันนี้ให้ชมบรรยากาศแบบเต็มที่เลยจ้ะ มาครั้งต่อไปก็จะไม่สวยแบบนี้นะคะ นี่คือ
Mm.
บรรยากาศที่กำลังสวยที่สุด
Detta är ju biblioteket.
Ja.
Här gick ju Siv ner. Hon, hon brukar gå till biblioteket.
เอ้ย
Men då när...
จ้า ตอนนี้มา
Mm.
ที่หมู่บ้านแม่ย่าอีกแล้ว ดูค่ะ โอ้
Viftar bra i löven.
ว่าฟีนมุสันคนละบีแดน
Mm, ja,
โอ้ย
se så grant det är.
อย่าบอกให้ย่าดูรูป
Och en motboll.
อืม
Ja, den har...
เราก็ กลับวนมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามาส่งแม่ย่านะคะ
Den tror... Jag...
ช่วยกันจัดของเข้าตู้ ระหว่างระหว่างคุณย่ากับคุณผู้ชายของอีฉัน คุณย่าเลี้ยงพาย สับปะรด จ้ะ
Ja, det gör jag skulle vattna in det ser jag.
เอ้ย พายแอปเปิล
Va?
หอมก็ เมา รถเหมือนเดิม
Vad sa du?
Jag skulle...
มาทานด้วยกันนะคะ คุณลัมโบจะดื่มกาแฟก่อน
Det var varmt.
ที่จะเดินทางกลับบ้านจ้ะ
Ja.
ตอนนี้คุณลัมโบกำลังอุ่นพายอยู่ ค่ะ
Jag behöver ha värme för det är kallt.
Slipper du irritera dig på det.
อร่อยมาก เดี๋ยวหุ่น เดี๋ยวหันหน้ากล้องมานั่งทานกับ
Mm.
อาปาชิน
Mm.
Ja, där är bara sten.
น้ำส้มส้มเช้ง
Vadå? Ja.
<laughs> คุณย่าหยิบอันนี้มาให้แก้เมารถ
Äta.
Jag tyckte de smakade ingenting de där.
อืม
Mm.
Förvånad att de skulle vara sura som.
Ja, det trodde jag också. Men det är ingen smak i dem.
อากาศมืดมาแล้วจ้า ตอนนี้ว่าจะพาพี่น้องชมสวนแม่ย่าหน่อย อากาศปิดอีกแล้วพี่น้อง ดอกไม้คุณย่าในบ้านสวยเลย
Ja.
โอเค จะกลับบ้านแล้วค่ะ ย่าเดินมาส่ง
Kängurnäsduk kan jag ta.
อ๋อ กรอมุซาน Tack för
Hej då.
Ja,
allt
ja, tack själva.
Tack själv, varsågod.
Ja, jag hoppas jag.
Ta hand om dig. Take care, love you มุซาน
Ja, jag hoppas det varar nu det här.
<laughs> Take care, love you. <sighs> Inte gå ut kan morsan stänga, inte gå ut.
Va?
Nej, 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 inte.
Jo, jag ska gå och se postlådan.
อ่ะบอกว่าไม่ต้องออกมา
Mm.
หนาว
Jag vet inte.
ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะเดินไปดูโพสต์กล่องจดหมาย Gå försiktigt
Ja, jag
เดินช้าๆ เดินดีๆ
skyndar mig. Nej, jag har inte något.
<laughs> Ingenting.
Nej.
<laughs>
Ingenting. Jag vet inte.
Gå försiktigt.
Simon har väl tagit undan
Gå försiktigt เดินช้าๆ
tidningen.
Mm.
ป๊า
Mm.
อ๋อ
Imorgon är det fredag, då får jag egen tidning.
Gå in, gå in มุซาน du kan.
Ja, ja.
Hej då, bye
Själv också, du har ju ingenting på fötterna.
bye bye มุซาน älskar dig bye bye.
Ja, ja. Hej då.
Hej då.
Sätta på värmen.
ค่ะ
Oj.
อุ้ยเดินทางกลับบ้านกันจ้า กิเลสรออยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็มาติดไฟแดงตรงทางรถไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถไฟวิ่งกันวู้
Ja, massa vagnar.
อืม โอ้โหยอือหือ จากสุไหงโกลกถึงเชียงใหม่ เปิดครับ เปิดครับ มา นี่ แบบว่าสั่งได้น่ะ ไป เตรียม อย่า คลิปนี้ก็จัดรวมๆเลยนะคะ ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำค่ะ ต่างวาระต่างกรรมนะพี่น้องจ๋า กลับมาถึงบ้านนานแล้ว แต่ว่าหอมเมารถค่ะ อยากจะทานอะไรแซ่บๆนะคะ จากตำแตงรวมมิตรจ้ะ ทานกับหมูยอหนังนะคะ ที่ซื้อมาจากร้านเอเชียวันก่อนจ้ะ ไม่ตำใส่นะคะ อยากจะหยิบทานเป็นชิ้นๆจ้ะ ทานอิ่มแล้วหอมก็จะทานกับกระยาศาสตร์นะคะนึกอยากจะทานแบบนี้จ้ะ ขอเพียวๆเลยนะคะ เป็นโรคที่ล้าสมัยมากพี่น้องหอมเป็นโรคเมารสจ้ะ อืม อืมสุดยอดจ้ะ โอ้ย เผ็ดจะเผ็ด จ้ะเผ็ดแล้วก็จะมีน้ำลิงงอนนะคะ หอมก็จะทานให้ชมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องเข้าไปนั่งทานด้านใน คุณเลมโบกับกิเล หลับอยู่หน้าทีวีจ้ะ อืม อืม เห็ดก็ทำความสะอาดรวมๆเอาไว้แบบนี้นะคะคุณเลมโบบอกว่า ลูกค้าเขาอยากได้จ้ะก็เลย คัดเลือกเอาไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้คุณเลมโบจะพาเข้าป่าเห็ดใหม่ คลิปนี้หอมเอาไว้แค่นี้ก่อน ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ